ปราบปรามยาเสพติดของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เดือนนี้นะครับถึงวันที่ ยี่สิบแปด ก็คือวันนี้นะครับ เก้า วันก็มีผลการระดมจับกุมมากมายนะครับ ทั่วนครบาลเลยจับเกี่ยวกับ ยาเสพติดนี่ได้นะครับ เป็นคดีจำหน่าย หนึ่งร้อยห้าสิบหกรายครับภายใน เก้า วันเนี่ยเราสามารถจับจำหน่ายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก รายนี่ ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ แล้วก็ทางเราก็ให้ความสำคัญกับผู้ค้ารายย่อยอย่างมากนะครับ ตามที่ได้เคยได้เคยพูดได้ได้เคยบอกให้ทราบแล้วนะครับ คดีครอบครองได้ สองร้อยหกสิบหก ราย แล้วก็เสพอีกพันเศษๆนะครับ แล้วก็ยังมีหมายจับครั้งเก่าอีกไอซ์ก็ ยี่สิบจุดห้า กิโล นะครับ เอ่อ ยี่สิบจุดห้า กิโลก็เป็นเงินมหาศาลเหมือนกันนะฮะกัญชา เก้าสิบเก้า กรัม อาวุธปืนนะครับ แปดกระบอกนะครับ ครับ ก็ รายละเอียดก็ตามที่ที่เห็นนี้นะครับครับ
ไหนอาวุธปืนแปดกระบอกครับ ตรวจตรวจ ส่งไปบ้านแล้ว ตรวจแล้วนึกว่ามอบแปดกระบอก
ไม่ทราบมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ นะครับ
มีคดีไหนน่าสนใจไหมคะ
ความจริงแล้ว ก็ซึ่งก็เป็นไอซ์ ร้านยี่สิบกิโลนะครับ แล้วก็ ยาบ้าล้านกว่าเม็ดนะครับ ความจริงแล้วยังมีคดีสงกรานต์ก็อยู่อยู่ในช่วงระดมพอดีนะครับครับ ก็เป็นเป็นคดีที่น่าสนใจสามารถติดตามยึดทรัพย์สินได้ได้จำนวนมากนะครับ เฉพาะรายนี้ก็ ที่เป็นทรัพย์สินนะครับยาบ้าล้านเม็ดล้านล้านล้านห้าหมื่นเม็ดแล้วก็
ครับสนหนึ่งนะครับ สายตรงเครือข่ายที่ต่างจากเรือนจำคลองเปรมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือผู้ต้องหาบางส่วนเนี่ยเป็นสืบสวนจับกุมนะครับ น่าตกใจครับทหารของทางสหเอง ซึ่งไม่น่าจะยุ่งเกี่ยวเรื่องพวกนี้นะครับ
ครับท่านอื่นมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับแมนมีไหม ครับนักข่าวมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เอาไปอ่า